ปอร้อนมานี่ลูก
อืม แม่มอมมาเนี่ย แบบก็ถามนางนอน
ปอ
นำมัน
ปอ
แรงทำมันพระมันออกมันถามไหม
แมงปอ
มันนี่นะรอยมันเลี้ยงไว้ตรงนั้นน่ะมัน
แมงปอ
แล้วนางน้อยมันมาออกมันถามมันจะเลี้ยงพระ
เออออกพรรษาจะเรียกพระ
ออกพรรษาหรือว่า นู่นเลยมั้ง ก่อนปีใหม่เห็นไหม
เอา
ขึ้นครู
เอาเอา
ทีเดียวไปเลย
เงิน
หรือว่ายังไง
ให้ ให้เราปลูกหมากเราได้กินหมากเปรี้ยวปาก ถ้าหูม่วงไม่ก็ ก็เครื่องมา
ครับ ถูกมาเลยผมมาเลย
เอา
มันเพราะคนงานจะย้ายวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยยังไม่ได้ดู
นม เอานมตีนมา
โอนไปลูก
ให้ยายก็หน่อยแล้วก็
ได้ได้ เดี๋ยวจะ สั่งเขาเอามาให้ ได้ไหม
ยายยาก็หมากเปรี้ยวปาก
เดี๋ยวเรา
คือเอาน้ำก่อนได้ไหม
น้ำเปล่า
น้ำฝรั่ง
มา ให้ยายนึก
น้ำแดง
ขังกูบ้า
น้ำ
ยายให้
น้ำเปล่าหรือน้ำแดง
เอาน้ำเปล่า แดงไว้ให้เด็กน้อยที่นั่น
ครับ เดี๋ยว
คุณ น็อตให้โอนค่ายาง
ระวังนะพวกเนี้ยมันอับไม่ระวังนะ อืมมาวันนี้ลูกสาวก็มาให้อีกสามหมื่นเอาไปให้นี่เขา
น้ำก่อน
อืม
หลอดไว้มีเลย
อืม
ยกอย่ายกเลย
น้ำก็บ้อมบ้อมให้บายกินน้ำร้อน
ไม่ร้อนหรอก
เปรี้ยวปากไม่อยากกินมาก
เดี๋ยวรอถามหาดูก่อน
ไม่ได้กินหมากเดี๋ยวยายก็จะกลับแล้วนะ
เนี่ยไม่มี
เดิน ไป
ไม่ไกลแล้วตรงต้นโพนี่เองเนี่ย
มาไม่เอา
ใกล้ๆดีนะ
ก็ไอ้นายน้อยมันมากอดหายายยายตามมาเอาหมาก
เนี่ยหาหมากไม่ได้ไปซื้อแล้วตลาดห้วยภูตอนนั้นมันไม่มี
ปอ แม่ปอ
เดี๋ยว ยายเอาเขียนให้
มาตรงนี้ลูกร้อน
ยายให้หางเดียว
ร้อน
ครับ
ให้เลขล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวกลับแล้ว
บนไม่ให้ให้สามให้สามเก้า งวดที่แล้วยายให้ไปหางเดียวหกแปดที่ไอ้นายน้อยถูกอันนั้น
โอ้ร้อน แม่กลัวหนูดำ เออ แม่ต้มไม่นี่ไว้แม่ทำหมูนึ่งอะ
ยายให้ นายน้อยเอาไปเก็บ
ฝากไว้ตรงไหนพี่ เขียนวันที่เลยยายวันที่อะไร
บน วัดคลองเตยนอกศาลาสี่
นี่วันที่หนึ่งก็ได้อ่า วันที่
มันที่เท่าไหร่เนาะ ไว้ออก
ยายจะให้หวยอะไรเนี่ย
ยายให้หวยใหญ่ อย่างที่งวดที่แล้วยายให้ไอ้นายไปหกแปดเนาะ
ไม่ใช่ โอ้วันที่สิบหก สิบหกนั่นแหละ ทับเลยทับแปด ทับแปดขีดเลย
ยายเขียนมันเป็นแม่นาย
ขีดเลยครับขีดเลย อ่าทับแปดเลขแปด นั่นแหละทับขีดอีก หกแปด หกแปด ยายโสม บน อะไรเลขอะไรเลขสอง สองหก สองหกห้า สองเก้า บนสองหกห้า ล่างสองเก้า ยายโสม นครชัยศรี
จ้าถูกของยายเอามากไม่ยาวสักสามคำไว้นายน้อย
ครับ
ไม่ได้กินมากยาย ไปหาตาไปหามากเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมเอาไปให้
ระวังนะ ไอ้ดำเนี่ยคอยดูให้ดี ระวังมันขับรถนี่นะ น้อยอยู่กับยายหลายวันเนาะ
ครับ ไม่อยู่หลายวันเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องย้ายกลับไปอีกแล้ว
โอ้
ตอนแรกว่าจะมาอยู่สองวันสามวันนะ เดี๋ยวบอกยายแล้วก็จะไป